วันนี้จะเรียนเกี่ยวกับตัวพยัญชนะ พยัญชนะเขมรมีสามสิบสามตัวนะครับในล็อกนี้ในช่องนี้ เขาเรียกว่าอักษรขอมแบบบรรจง ตอนนี้ผมก็จะแนะนำไปทีละตัวนะครับงูเพราะว่าภาษาเขมรไม่มีวรรณยุกต์ นะครับ ไม่มีวรรณยุกต์ใครจะว่างองูใจกล้าก็ว่าไปนะครับขอให้จำให้ได้เท่านั้นแหละว่าตัวอย่างนี้คืององู นะถ้าเขมรกัมพูชาเขาเรียกตุงู ตุงูนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเพียซาขแมร์เซราะแซรยืง ตัวที่ห้า ตัวงู นะ อย่าไปเติมไม้เอกให้เขานะเป็นโง่นะครับ ตัวงูงูเพราะว่าภาษาเขมรไม่มีวรรณยุกต์ นะครับ ไม่มีวรรณยุกต์ ทีนี้เขาออกเสียงตัวงู ภาษาไทยก็งองูนั่นเองนะงองู งองูถ้ากับตัวงูมันออกเสียงงอด้วยกันมันจะจำได้ง่าย นะออกเสียงงอด้วยกันนะครับอ้าวเราก็ลองพูดตามผมสักครั้งหนึ่ง งองู นะ ใครจะว่างองูใจกล้าก็ว่าไปนะครับขอให้จำให้ได้เท่านั้นแหละว่าตัวอย่างนี้คืององู นะถ้าเขมรกัมพูชาเขาเรียกตุงู ตุงูนะครับเอาลองพูดตามสิงองู ตูงู อ่านี่นี่ งองู นี่ได้ห้าตัวแล้วนะครับคือไม่ต้องรีบร้อนที่จะเรียนนะพยายามคิดหาวิธีจำให้มันได้ นะตามองดูลักษณะของตัวอักษรว่ามัน มันเหมือนอะไรเอามาดูวันนี้ขอยุติเพียงแค่นี้ส้มจุ่มเรียบเลี้ยบาท